ค่ะชายชนแผลงนะคะ ดูข้างล่างค่ะ แตกยอดออกลูกมาเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่จังเลย ร่อนทองนะคะ ก็มีสี่ห้าใบค่ะ สี่ใบนะคะ มีอยู่สี่ใบค่ะ ใบก็เริ่มสวย ดูข้างล่างเขาค่ะ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ที่เอาใส่นะคะ ลำต้นกิ่งก้านเขาก็แข็งแรงดีนะคะ นี่ค่ะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ นี่ก็สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ เพิ่งลงกระถางใหม่ค่ะ กำลังโตนะคะ กวนอิมใบใหญ่มากเลยค่ะ เท่าฝ่ามือเลย ตัวกิ่งก้านเขาก็แข็งแรงมากเลยค่ะ อีเหนาค่ะ โอ้โห นี่คุณผู้ชม ลูกไม้ป่าก้านดำยิ่งสวยเลยค่ะ ใบใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าอีกค่ะ สองฝ่ามือนะคะ ใหญ่ ดูก้านเขา ใหญ่มากเลยค่ะ อีเหนายิ่งแตกกอมาเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ ดูแม่ปานใส่มะขามจน มียอดมะขามขึ้นมานะคะ เต็มเลยค่ะ ใส่ใบมะขามมากค่ะ ให้เขากัดสีนะคะ ออมชมพูนะคะ ออมชมพูด่างค่ะ นี่ก็ยิ่งใบใหญ่ค่ะ ดูแตกกองมาเยอะเลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยเลยค่ะ สูตรไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ ทำให้ต้นบอนสีของเราสีสวยสดใส กิ่งก้านแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวทำยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะเอาน้ำหมักขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ปานก็หมักไว้นานแล้วนะคะ เอาน้ำเติมเข้า ลงไปด้วยนะคะ หมักไว้นานหมักไว้นานแล้วค่ะ เขาก็มีประสิทธิภาพดีนะคะ ถ้าเราหมักไว้นานจนไม่มีกลิ่นนะคะ แม่ปานก็จะใช้หนึ่งแก้วเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ แม่ปานก็จะมาใส่ถัง ถังน้ำสิบลิตรนะคะ ใส่ไปเลย ใส่กับน้ำสิบลิตรค่ะ ค่ะในน้ำหมักขี้วัวนี้ก็ ประสิทธิภาพเขาก็เยอะนะคะ เพราะว่าเราหมักไว้นานค่ะ เขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก สังกะสี โบรอนนะคะ ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ เอาไปใช้กับพืชผัก หรือว่าต้นไม้ดอกไม้ประดับของเราได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปใช้รดกับต้นบอนสีของเราได้เลยนะคะ น้ำหมักมูลวัวนะคะ แล้วก็อีกอีกอย่างถ้าเราไม่ใช้น้ำหมักเราก็ใช้แบบเป็น เราจะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวแห้งก็ได้นะคะ ที่เราเอามาเก็บไว้ ได้หลายเดือนแล้วนะคะ จะไม่มีความร้อนนะคะ ใส่ต้นไม้เราก็ ก็จะไม่เหลืองตายนะคะ เพราะว่าแม่ปานเอามาได้หลายเดือนแล้วค่ะโอ้ได้ประมาณห้าหกเดือนได้แล้วมั้ง เป็นขี้วัวเก่านะคะ เขาจะเป็น ฝุ่นๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ เขาก็จะได้แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปใส่เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ลดเลยนะคะ ลดกระถางละแก้วค่ะ ใส่ต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์เราก็ลดได้ค่ะ หนึ่งแก้วเลย เขาจะมีถาดรองนะคะ น้ำเขาไหลลงไป ปุ๋ยเขาก็จะไม่หนีนะคะ เขาก็อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรากเขาก็ดูดซึมขึ้นไปอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราควร เรา เราควรมีถาดรองก้นเขานะคะ ถาดรองก้นกระถางเขาไว้ค่ะ น้ำปุ๋ยถึงจะไม่ไหลหนีนะคะ สูตรนี้เราใช้รดบ่อยๆได้ค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำแล้วก็รดได้เลยค่ะ ใจชนแผลงนะคะ ลดเลย จะกรุงเดนมาร์กลดได้เลยค่ะ นกกระทาค่ะ ลดเลย อีเหนาค่ะ ลดเลย ค่ะต่อไปเราก็จะใช้แบบเราจะใช้แบบแห้งแบบนี้เลย ปุ๋ยขี้วัวแห้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่เจ้า เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ โรยเลย โรยรอบๆเลยนะคะ โรยเลย ใส่พอประมาณนะคะ ใส่มากเขา เดี๋ยวเขาจะเหลืองแห้งตายนะคะ เราอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ อุ้ยอีเหนาก็กำลังสวยค่ะ กัดสีได้สีขาวสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็โรยเลยนะคะ โรยรอบๆเลยค่ะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ โรยรอบๆเลยค่ะ ใส่ไปเลย ดูนางไหมของแม่ปานใบกำลังสวยเลยค่ะ เขาเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ และเขาก็เป็นหลอดอีกหลอดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ได้อยู่ประมาณสี่ใบนะคะ ขึ้นมาสี่ใบแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะใส่เลยนะคะ ใส่โรยรอบๆเลยค่ะ นางไหมของเราจะได้ แตกกอเร็วๆนะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงเข้าไปเลยค่ะ ทับทิมเม็ดเล็กค่ะ นี่ก็ได้ใบใหม่มานะคะ ยังไม่ทันกัดสีค่ะ สียังไม่ชัดเจนเหมือนเท่าใบนี้นะคะ ใส่เลย โรยรอบๆเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะใช้ได้สองแบบนะคะแบบน้ำหมักเราก็ใช้ได้ค่ะ ยิ่งมีประสิทธิยิ่งมีประสิทธิภาพดีนะคะ ใช้แบบหมักนะคะใช้เป็นน้ำหมักค่ะและเราก็มาผสมกับน้ำรดกับต้นไม้ของเรานะคะจะได้เขียวงามนะคะสีสวยสดค่ะบอนสีของเราค่ะขั้นตอนที่สองเราจะใช้แบบเป็นผงก็ได้ค่ะขี้วัวแห้งนะคะเอาแบบเป็นแห้งๆมาใช้ก็ได้ก็ยิ่งดีนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างค่ะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ใช้ได้ดีมากเลยนะคะใส่กับต้นไม้ของเรา ไม่ว่าไม้ดอกไม้ประดับและพืชผักของเราใช้ได้หมดเลยค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ